จำไว้ว่า หนึ่งห้าเจ็ด เริ่มนี้ ถ้าหนึ่งหกหนึ่งขยับไปอีกหนึ่งช่อง เห็นเนาะ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมโจล้อซิ่งนะครับ วันนี้จะมาสาน เอ่อเป็น ใบพัด ตัวดีน่า เราจะใช้เบอร์หนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ดก็ได้นะครับ แต่ผมจะใช้เป็นหนึ่งหกหนึ่ง คือที่ว่าจะใช้ยังไงก็ได้คือถ้าสมมติ ดุม Honda ดุม Yamaha อย่างเงี้ย รูรูวงเนี่ย คือความโตอ่ะมันเท่ากันใช่ป่ะ แต่พอเราไปเจอดุมที่มันใหญ่กว่า เราก็ต้องขยับเบอร์ซี่ลวดให้มันสั้นลง ส่วนสำหรับการสานเนี่ย เราจะคือรูรูเดิมเนี่ยมันจะมาแปดมิลอยู่แล้ว รูใหม่เนี่ยเราจะเจาะแค่ เจ็ดจุดห้า เราจะสานแบบ ใส่เก้าสิบก็ได้นะใส่เก้าสิบฝั่งรูโต ใส่ ไอ้ สี่สิบห้า อย่างเงี้ยสี่สิบห้าฝั่งรูเล็กมันก็ได้นะ แต่ มันมันก็โอเคแหละแต่ มันก็มันก็ได้หลายอย่างนะแต่ผมจะเอาสเต็ปคือสี่สิบห้าจะย้ายมาไว้ฝั่งนี้หมดเลยจะทำเหมือนสานตรง มันมันจะดูสวยกว่ามันจะดูแลสวยกว่าแล้วก็ย้าย เพราะว่าหัวเก้าสิบเนี่ยถ้าถ้าเราดูดีๆนะ อย่าลืมว่า เกินอ่ะเกินเก้าสิบ เห็นไหม มันงอมาแทบจะ เลยเป็นมุมปั้นไปเลย เราจะเอาตัว นี่เอามาเอาเก้าสิบมาไว้ฝั่งนี้ให้หมดก็เหมือนเปลี่ยนมุมอ่ะ เปลี่ยนมุมให้มันอ่ะให้มันหัวมันก็จะเกยอยู่มันก็จะดูสวยกว่าก็เอาสี่สิบห้าไว้ฝั่งนี้ให้หมดเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เริ่มแรกก็ฝั่งนี้ก็ สี่สิบห้าหมดเลยนะครับ อ่าผมจะเรียกให้มันเป็นภาษาทางการก็ได้สี่สิบห้า แต่ถ้าอะไรบ้างถ้าเรารับมุมหัวซิวนะคือข้างล่างนี้ก็ขีดได้ถ้าจะว่ามุมที่ว่ามันเพี้ยนได้ทำให้หักหากคุณกรณีคือเราสองนะเราก็เราก็ไม่ได้การงานสี่ห้าเลยผมก็งงว่าช่างบอกลุงคือคมมาได้นะลุงพวกนี้น้ำลุงยังแค่ตาส่งอาสาเลยก็รู้ถ้ามันรู้ว่ามันมีมาแล้วนะก็คืออย่างเงี้ยตอนนี้ดอกสายก่อนก็ไม่ได้อะไรมันคิดว่าเนี่ยรู้เลยว่าเอ๊ะยอมแพ้ขอนั่นแหละแข็งแล้วในเขาประมาณคือว่ายอมแล้วมันไม่มีอะไรถ้าจะเห็นก็คือมันมีอะไรจะแพ้สองกันตามตัวต่อไปนะเนี่ยถ้าเจอไปแข็งถ้ารู้ว่าตามนี้ คือผมได้นะก็สอนไปดูนะมันไม่เก้าเป็นเก้าสิบสองหน่อยแต่จังหวะการซี่ว่าคือดูนะต้องดูมันเล็กไม่งั้นมันก็นะทำให้ไม่ถามผมไม่ถามว่าเกิดอะไรนี้ไม่ใช่ว่าผมผมจะได้อะถ้ามันจริงมันถ้าอะไรที่สุดผมดูนะถ้าคนที่วันนั้นนะที่ว่าดูไม่ทำดูรอยเขาแต่งผมก็เขียนใช้รู้ที่ผมเคยทำเองที่ผมพาผมพูดอย่างนี้นะ ไม่ทำไมผมเถียงผมไม่แต่ผม ผมผมแล้วผมคือทุกตอนนั้นอย่างถ้าดูที่ว่าโรงงานนะผมทำได้ดีที่ว่าโรงงานที่โรงงานห้ามีแล้วผมเนี่ยได้ดูแบบนี้ไปดูหน้าหลังนะตั้งแต่ไหนเลยจริงที่ว่าบนไหนบนที่ผมบอกแล้วนะ ว่าหัวผมในสองเรื่องที่แล้วแต่ผมบอกบอกเลยว่าเยอะ เยอะอย่างนะลองทำกับหัวท่อสิหรือคัน รถไฟมาดีเป็นโคตรกี่แค่เรานะเห็นไหมซ่อมซ่อมมาทีแต่ใช้คำว่าอย่างเงี้ยไอ้เป็นจัดเก็บ ก็อย่างเราไม่เคยเห็นคู่ซ่อมในฉบับที่โอ้ยคู่ซ่อมฉบับที่เก่งมากบอกโค้ดบอกโค้ดบอกพี่ส้มพี่ข้อไม่ได้คือมาเลยเนี่ยขอการห้าสองสองหนึ่งห้าสองไม่อะไรไม่ได้ที่ไหนก็เนี่ยมันเป็นคู่
อ่าเอามาพูดถึงกรณี เอ็กซ์ สิบ เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ สิบเอ็ด คือมันขยับมันขยับได้ทีละสองไงใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นสองมันขยับสามไม่ได้มันต้องขยับสี่ สมมุติว่า หนึ่งหกหนึ่งเนี่ย พอมันสานแล้ว เอ็กซ์ แปด มันหลวมใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด คือมันหลวม เฮ้ยเราจะขยับมา เอ็กซ์ เก้า มันไม่ได้เพราะว่า เอ็กซ์ เก้า มันเป็นซี่ของฝั่งนู้นให้เราทำการขยับตัวนี้แทนครับ คือ อย่าลืมว่า x x สิบ อย่างเงี้ยอ่ะคือเราบอกให้เริ่มจากตรงนี้นะ แต่มันสานแล้วมันหลวมเราไป เอ็กซ์ สิบเอ็ด มันสานไม่ได้ เราก็ต้องเอาตัวนี้มาเริ่มตัวแรก อ่าใช่ไหม ไม่เอาตัวนี้มาเริ่มตัวแรกหรือเราก็เปลี่ยนเป็นซี่เบอร์หนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าเจ็ดแทน โอเคเนาะเปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งห้าเจ็ดแทน เปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งห้าเจ็ดมันก็จะได้ เอ็กซ์ สิบ อ่าถ้าถ้าออกมาเป็นหนึ่งหกหนึ่งคุณก็ต้องเริ่มตรงนี้เป็น เอ็กซ์ สิบ มันจะ นี่ครับมันจะดิ้นได้ มันจะดิ้นได้หมดแหละถ้าซี่ยาวๆเกินก็เอาตัวนี้ก็ได้อย่างเงี้ย อันนี้ผมลอง เอ็กซ์ สิบ แล้ว เอ็กซ์ สิบ อ่ะมันหลวม ถ้าเริ่มจากตรงนี้มันหลวมผมจะเริ่มจากตรงนี้ถ้าเป็นหนึ่งหกหนึ่งนะแต่ถ้าหนึ่งห้าเจ็ดก็ให้เริ่มจากตรงนี้เหมือนเดิม อ่าเริ่มจากตรงนี้เนาะเป็นหนึ่งหกหนึ่งก็คือ รูรูถัดมาจากรูเดิมโรงงานโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย อ่าอย่างที่ทราบกันคือผมใช้เบอร์หนึ่งหกหนึ่งเนี่ย มันฟิกมันเกิดปัญหา มันเกิดปัญหาว่าเฮ้ย เอ็กซ์ สิบ อ่าเนื่องเลยว่า เอ็กซ์ สิบ เนี่ยมันไม่ลงตัวมันไปลงตัวที่ เอ็กซ์ สิบเอ็ด หรือ เอ็กซ์ สิบสอง ก็ได้ อันนี้ผมจะแก้ปัญหาโดยการเริ่มแรก เราก็สาน step เดิมแล้วก่อน คืออันนี้รู จุกลมใช่ไหม ก็เอารูนี้ค่อมจุกลมไว้ ทุกปัญหามีทางออกครับ เพิ่มเบอร์ซี่ลวด ลดเบอร์ซี่ลวดได้ ขยับช่องเริ่มได้ ไม่มีอะไรตายตัวครับ อ่า พอตอนแรกใช่ไหม ผมบอกว่าให้ใช้ตัวนี้ ตัวตรงข้ามที่ไม่ได้เจาะ เป็นตัว exit กรณีคือมันไม่ได้ไง พอสานแล้วมันไม่ได้ แล้วก็ขยับมาอีกหนึ่งช่องครับ นี่ เป็นการแก้ปัญหาครับ ก็นำมาเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ สิบก็คือรูนี้ คือการแก้ปัญหามัน มัน มันไม่ได้ตายตัวนะ บางทีซื้อมาผิดเงี้ย แต่มันก็สานได้เหมือนกัน เนี่ย พอสานนี้ปุ๊บ ถ้าขึ้น อ่า ถ้าขึ้นได้นะ อ่า ถ้าคนติดตามผมหลายๆ อี พี จะเห็นว่าปกติผมจะใช้ตัวนี้เป็นตัวเริ่ม แต่ในเมื่อซี่ลวดมันยาวเกิน เราก็ต้อง ขยับมาอีกช่องนึง โอเคเนาะ เข้าใจตรงกันเนาะ ของ Honda นี่ให้ให้ใช้หนึ่งห้าเจ็ดไปเลยนะ หนึ่งห้าเจ็ด เพราะว่าผมไปสานมีโอมั้ง ผมใช้หนึ่งหกหนึ่งแล้วมันโอเค ผมก็เลยมาลอง อ๋อ มัน ไม่โอเคนะ หรือว่าผมจำผิดหรือเปล่า นะ เดี๋ยวเรา เราจะไปกันยาวๆเลย ถ้าคอมนี้ได้ก็ไปกันเลยครับ จำไว้ว่า หนึ่งห้าเจ็ด เริ่มนี้ ถ้าหนึ่งหกหนึ่งขยับไปอีกหนึ่งช่อง เห็นเนาะ
เสีย